สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้สิพานำนำพามาเบิ่งธุรกิจใหม่ครับ ว่าเครื่องเสียงรถไถเริ่มสิบ่มีงานแล้ว เครื่องเสียงนี่แล้วได้ครับบ่ต้องไปสนใจมัน เป็นธุรกิจมืดครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งครับบ่แห้งบ่ได้เดี๋ยวตำรวจคงยิน ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ครับ ธุรกิจมืดเผาถ่านขายครับ นี่เดี๋ยวเอามา sample ทดลองเบิ่งก่อนครับทดลองของเจ้าของเบิ่งก่อน เราบ่เคยเผาคือกันครับ อันนี้คือการทดลองครับ ไม่ครับ มีหลายอยู่เราก็ไปซื้อมาซื้อไม้ไว้หลายเติบอยู่ครับแต่ท่านได้ไปตัดเอา อันนี้ก็ลองเบิ่งครับครับบ่เคยคิดด้วยกัน มือกลองมือกลอง การทดลองครับบ่เสียหายครับ ทางนี้ซื้อมาในราคาสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ แพงบ่ผมว่ามันก็พอฟังอยู่เด้ เดี๋ยวให้มือกล้องถือกล้องให้ครับอ่ะถือกล้องนะมือกล้อง อย่าสั่นนะ เดี๋ยวถ่ายเอาอีกหน่อย นี่คือการทดลองครับขั้นแม่น ขั้นแม่นได้อีหลี เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มอีกครับจักสองถัง ให้มันเป็นจักให้มันติดเผาจักสองถังครับ อ่า การ ครับเดี๋ยว เก็บไม้ใส่ครับเลี้ยงไม้ครับ แล้วเลี้ยงไปเลยให้มันเต็มถัง แยกไม้ครับแยกไม้หมาดๆครับ ไม้เปียกยามมันบ่บ่ไม้ครับ มันมีไม้ร่วมครับเป็นไม้ร่วม เดี๋ยวเลี้ยงไปเลยครับ นี่ถังแรกครับเป็นถังทดลอง มันจะออกมาแนวใด มันจะเป็นถ่านหรือมันจะเป็นขี้เถ้า
เอาเพราะอะไรคะมันลามดิ
มาละห้าม ครับเอาใส่ถังได้แล้ว ดังไฟข้างล่างพอครับจากที่เท่าที่เท่าที่เบิ่งจากอยู่ใน YouTube มา เดี๋ยวให้มันติดให้มันติดแล้วก็ ข้างในมันติดเท่ากับข้างล่างเท่ากับว่าได้เท่ากับว่าได้เลี้ยงอีกแล้วเท่ากับไปข้างในมันเผาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอครับรอให้ไฟมันติดกัน ครับ แล้วก็ เผาดังไฟข้างล่าง ก็น่าจะโอเคแล้วครับ ข้างในก็เดี๋ยวก็รอข้างในมันติด แล้วก็ ตอนเก็บสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปนึงครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ